น้องชี้กำลังขึ้น ไปดิ ไม่ขึ้นบันไดไปอ่ะลูก ก็ไปขึ้นอันนี้แล้วก็ไปลงทางนู้นไงไปเร็ว อ้าวนั่งลง นั่งลงครับ เป็นไงบ้าง หนุกมากเหรอหนุกก็ไปขึ้นทางนี้ เอาขึ้นบันไดรอก่อนรอพี่ก่อนเอาขึ้น ไป ไปดิเดี๋ยวพี่ได้ขึ้นด้วย อ้าว รอ พี่อายก็มาแล้ว ชี้เพิ่งเล่นอันนี้ชี้บอกว่าสนุกมาก ใช่ นั่งลงเร็วนั่งลง นั่งลงก่อนนั่งลง รอน้องก่อนโอเค เอาอีกไหมขึ้นไปต่อขึ้นไปบันไดครับ ขึ้นไปเร็วลูก ชี้รอก่อนนะรอพี่เขาก่อนนะ อ่ะพี่ไอลงมา พี่ไอลงมาครับ ชี้นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนเอาขายืดออกมา วู้ ไปแล้วชี้ไปเล่นตัวอะไรเอ่ย น้องไม่เอาอ่ะน้องเอาอะไรน้องเอาตัวอะไร ร้อนหรือเปล่า ร้อน ไป แน่นๆ ร้อนไปดีกว่าปะ